ความยั่งยืนไม่ใช่เรื่องเพียงแค่สิ่งแวดล้อมเท่านั้นแต่มีความสำคัญมากยิ่งกว่านั้นอีกเยอะมากวันนี้เราจะพูดถึงความยั่งยืนและความสำคัญของการร่วมมือสร้างสมดุลโลกกันมาดูว่ามันเป็นเรื่องยากแค่ไหนและเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ความยั่งยืน การลงทุนเพื่ออนาคตลูกหลาน ความยั่งยืนไม่ใช่เรื่องเพียงแค่สิ่งแวดล้อมแต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของคนรุ่นต่อไปการสร้างสมดุลโลกเป็นภารกิจสำคัญที่เราไม่สามารถเลือกที่จะทำหรือไม่ทำได้มันเป็นความรับผิดชอบของเราในการสร้างโลกที่ยั่งยืนและน่าอยู่สำหรับลูกหลานในอนาคต เมื่อพูดถึงความยั่งยืนคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงภาวะโลกร้อนและปัญหาสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วมันรวมถึงมิติอื่นๆอีกมากมายเช่นการศึกษาการใช้แรงงานและสิทธิมนุษยชนทุกมิตินี้มีความสำคัญต่อการสร้างสมดุลโลก แต่ว่าทำไมเราไม่สามารถเห็นความสำคัญของความยั่งยืนได้อย่างชัดเจนการใช้เครื่องปรับอากาศและสิ่งแวดล้อมที่สะดวกสบายในชีวิตประจำวันได้ทำให้เราเพลียลืมว่ามันมีผลกระทบต่อโลกรอบตัวเราการใช้พลังงานที่ไม่สมเหตุสมผลและการปล่อยคาร์บอนเป็นปัญหาที่เร่งด่วนและต้องการการร่วมมือจากทุกภาคส่วน การลดคาร์บอน การวางแผนลดน้ำหนักของโลก เพื่อให้เข้าใจความสำคัญของการลดคาร์บอนนักวิจัยทางสิ่งแวดล้อมได้นำเสนอวิธีการเปรียบเทียบที่เหมือนกับการลดน้ำหนักคุณต้องรู้ว่าคุณหนักเท่าไหร่ก่อนที่จะลดน้ำหนักได้อย่างถูกต้องและนี่ก็เหมือนกับการลดคาร์บอนต้องรู้ว่าเราปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ก่อนที่จะวางแผนลดการปล่อยได้อย่างถูกต้อง คุณกลอยตาณถลางประธาน Carbon Market Club ได้นำเสนอว่าคาร์บอนหนึ่งตันเทียบเท่ากับบอลลูนท่องเที่ยวหนึ่งลูกและประเทศไทยปล่อยคาร์บอนปีละประมาณสามร้อยล้านตันหรือเทียบเท่ากับสามร้อยล้านลูกบอลลูน จึงเห็นว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมนี้มีขนาดและความรุนแรงเพียงใด ตลาดคาร์บอน สะพานสู่การเปลี่ยนแปลงพลังงาน ตลาดคาร์บอนเป็นวิธีที่ช่วยให้เราเข้าถึงการเปลี่ยนแปลงพลังงานได้รวดเร็วขึ้นคาร์บอนเครดิตเปรียบเสมือนสะพานที่จะพาเราไปสู่การใช้พลังงานที่สะอาดและยั่งยืนการขายเครดิตคาร์บอนได้นำรายได้กลับไปลงทุนในเทคโนโลยีสะอาดหรือการปลูกป่าซึ่งช่วยลดคาร์บอนในจริง บางจากที่เป็นนายจ้างของคุณกลอยตาได้นำเสนอโครงการที่เป็นรูปธรรมของการลงมือทำจริงการรับซื้อน้ำมันปรุงอาหารใช้แล้วเพื่อผลิตเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืน แซฟ และการจับมือกับหลายภาคส่วนในโครงการที่เกาะหมากเพื่อรักษาความเป็นพื้นที่คาร์บอนต่ำที่ได้รับการยอมรับระดับโลก การลงมือทำเพื่อความยั่งยืน การลงทุนเพื่ออนาคต คุณกลอยตาได้ฝากข้อความที่ทรงพลังว่าการลงมือทำเพื่อความยั่งยืนไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของคนรุ่นต่อไปทุกอย่างที่เราเลือกทำวันนี้จะมีผลต่อโลกในอนาคตถ้าเราไม่ลงทุนวันนี้ลูกหลานของเราอาจจะไม่มีโลกอยู่ แต่ถ้าเราเลือกที่จะร่วมมือกันจะสร้างสมดุลโลกลดคาร์บอนและใช้พลังงานที่ยั่งยืนก็จะสามารถส่งต่อโลกสวยงามให้ลูกหลานได้มันเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของเราและลูกหลานในอนาคต เพื่อนๆที่อ่านถึงที่นี้คิดว่าความยั่งยืนเป็นเรื่องยากหรือง่ายคิดว่าการลงมือทำเพื่อความยั่งยืนเป็นทางเลือกหรือความต้องการมาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกาดคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ